สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Law Around กฎหมายน่ารู้ เราพบกันที่นี่นะครับ Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันนี้พบกับผมอั้นนันทวัฒน์กิ่งนอกนะครับ ก่อนที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปติดตามเนื้อหาสาระในรายการของเราในวันนี้นะครับ ฝากประชาสัมพันธ์ช่องทางกันสักนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชม คือนอกเหนือจากจะสามารถรับชมผ่านช่องระบบดาวเทียมที่คุณผู้ชมรับชมตามปกติแล้วนะครับ ก็ยังสามารถรับชมผ่านทางออนไลน์ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าสามารถรับชมย้อนหลังได้ทุกที่ทุกเวลาทั่วโลกก็ว่าได้นะครับ โดยสามารถเข้าไปที่เพจ Facebook นะครับ Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สังเกตด้านหลังนะครับจะมีติ๊กเครื่องหมายถูกสีน้ำเงินนะครับ นั่นก็หมายความว่าเป็นเพจของจริงนั่นเอง แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ นั่นก็คือที่ YouTube เข้าไปที่นะครับ Police ที วี ยู ซี ไอ Media นั่นเองครับ นี่ก็เป็นช่องทางนะครับที่คุณผู้ชมสามารถรับชมออนไลน์แล้วก็ย้อนหลังได้นั่นเอง วันนี้เรื่องราวที่เราจะคุยกันนะครับ เป็นเรื่องของอุปกรณ์ในการป้องกันตัว โอ้โห พูดถึงเรื่องนี้น่าสนใจอย่างมากเลยทีเดียวนี่นะครับ คือถ้าพูดถึงอุปกรณ์ในการป้องกันตัวทุกวันนี้นะครับ บางท่านเนี่ยอาจจะมีความเข้าใจที่ผิดอยู่นะครับ บางท่านอาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่บ้าง หรือบางท่านอาจจะพอมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ในการป้องกันตัว โดยเฉพาะคุณผู้หญิงหรือว่าสุภาพสตรีนี่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะพกพาอุปกรณ์ป้องกันตัวเหล่านี้ แต่ต้องทำความเข้าใจแบบนี้นะครับว่าไม่ใช่อุปกรณ์ทุกประเภทที่เราจะสามารถพกพาไปในที่สาธารณะได้ เพราะว่าบางส่วนถูกกฎหมาย บางส่วนผิดกฎหมายทันทีถ้าเกิดว่าพกพาออกนอกบ้านนั่นเอง และวันนี้เราจะพูดคุยกันนะครับกับวิทยากรประจำรายการของเรานะครับ ขอต้อนรับพันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยม รองผู้บังคับการกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางกองบัญชาการศึกษาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ตั้นนะครับ แหมวันนี้เราคุยกันเรื่องของอุปกรณ์ในการป้องกันตัว
ครับ
นี่นะครับ ยกตัวอย่างสักนิดนึงมีค่อนข้างเยอะเลยนะฮะพี่ตั้น
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับเครื่องช็อตไฟฟ้า สเปรย์พริกไทย สเปรย์แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ในที่นี้ก็อย่างเช่นสเปรย์น้ำหอม
ครับ
นะครับแล้วอาจจะมีนกหวีดเครื่องส่งเสียงนะครับมีคัตเตอร์กรรไกรนะครับมีมีดมีปืนโอ้โหเยอะแยะมากมายทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยถามพี่ตั้นสักนิดหนึ่งอยากจะให้นิยามนะฮะให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าใจกันก่อนเรื่องของอุปกรณ์ในการป้องกันตัว จริงๆมันมีความหมายประมาณยังไงบ้างครับ
คืออุปกรณ์ก็คือเครื่องมือ เครื่องมือที่เราใช้นะครับในการป้องกันตัว แต่ทีนี้นั่นคือคำพูดที่เราเข้าใจกันเอง
ครับ
นะครับ แต่ทีนี้เราบอกว่าการป้องกันตัวเนี่ย แบบไหนคือการป้องกันตัว แล้วก็การที่เราจะพกอุปกรณ์เหล่านี้ไปเนี่ยนะครับ จะอ้างไปเพื่อป้องกันตัว หรือไปเพื่อกระทำผิด
อืม
มันคิดได้สองมุมไง เพราะฉะนั้นกฎหมายก็เลยต้องมีการบัญญัติที่การกระทำบางอย่างเนี่ย
ครับ
มันพิสูจน์ไม่ได้ว่าตกลงคุณ พกไปเพื่อป้องกันตัว
ครับ
หรือไปเพื่อกระทำผิด
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่กฎหมายเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเอาอุปกรณ์บางอย่าง บางครั้งอาจจะเป็นอาวุธปืนด้วยซ้ำไป พกติดตัวไปได้
ครับ
นะครับ มันจะพิสูจน์ไม่ได้เลยครับว่าเราเอาไปเพื่อป้องกันตัวหรือเพื่อกระทำความผิด
อืม
นะครับ
ครับ
มันก็เป็นเหรียญสองด้านตลอดเวลา
อืมเป็นเหรียญสองด้านอย่างที่พี่ตั้นบอกจริงๆนะครับคุณผู้ชม
นะครับ ครับ
เพราะว่าคือเราไม่แน่ใจว่านะครับท่านพกไปเพื่อที่จะใช้ในการป้องกันตัวจริงๆหรือเปล่า
ใช่
หรือใช้นะครับพกพาไปเพื่อที่จะไปกระทำหรือว่าไปก่อเหตุ
ครับ ครับ
นี่นะครับ ก็คือมันก็เลยต้องมีการแบ่งว่าอันไหนสามารถที่จะพกพาในที่สาธารณะได้
ครับ ครับ
นะครับ อันไหนไม่สามารถที่จะพกพาในที่สาธารณะได้ ก็คือผิดกฎหมายทันทีถ้านำออกนอกบ้าน
ครับ ครับ ใช่ครับ
นี่นะครับ อันไหนถูกกฎหมาย อันไหนผิดกฎหมายบ้างครับพี่ตั้น
ครับ ก็คือถ้าเป็นอุปกรณ์หรือเครื่องมือเนี่ยที่เป็นอาวุธโดยสภาพ เป็นอาวุธโดยสภาพเลยนะครับ เช่นหนึ่งก็คืออาวุธปืน
ครับ
วัตถุระเบิด หรืออาวุธมีดที่เป็นอาวุธ แต่ถ้าเป็นอาวุธเออเป็นมีดเนี่ยที่ใช้ทำครัว มันก็ไม่ใช่อาวุธโดยสภาพ
อื
ถ้าอย่างนี้สามารถที่จะพกเอ่อออกไปนอกบ้านได้
ม อ๋อพกได้ใช่ไหมฮะ
ถ้าถ้าเกิดว่าเป็นเป็นอาวุธเอ่อเป็นมีดที่ไม่ใช่อาวุธโดยสภาพนะแต่ถ้าเป็นอาวุธโดยสภาพแล้วเนี่ยพกออกไปไม่ได้
ครับ ครับ
อาวุธปืนระเบิดแล้วก็มีดพกมีพลอย่างนั้นอ่ะพกออกไปก็ถือมีมีความผิดฐานพาอาวุธเข้าไปในที่สาธารณะ
ครับ
ครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวผมแยกแยะอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ถ้าในส่วนของอุปกรณ์ป้องกันตัวที่เราสามารถพกพาออกนอกบ้านไปในที่สาธารณะได้นะครับ ก็อย่างเช่นนะครับ นกหวีด เครื่องส่งเสียงนะครับ เครื่องส่งเสียงอย่างเช่น ถ้าเราไปอยู่ในสถานการณ์คับขันหรือว่าจำเป็นเราก็สามารถที่จะเปิดเครื่องตัวนี้ได้นะฮะ
ครับ ใช่
เพื่อที่จะให้คนเนี่ยได้ยินแล้วก็นะฮะรีบมาช่วยเราอาจจะตกอยู่ในภาวะฉุกเฉินหรือว่าภาวะอันตรายมีสเปรย์ที่มีส่วนของแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเหล้านะครับ แต่ว่าอย่างเช่นเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์เหล่านี้เป็นต้น เป็นไฟฉายพกพา เป็นกรรไกร เป็นคัตเตอร์ เป็นปากกา เป็นพริกป่นก็ได้เช่นเดียวกัน
ครับ
นะฮะ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผิดกฎหมายทันทีถ้าเกิดว่าพกพาไปในที่สาธารณะก็คือมีด ดาบ หรือว่าปืนนะครับ มีสเปรย์พริกไทย แล้วก็รวมไปถึงเครื่องช็อตไฟฟ้า
ครับ
นี่นะครับ คือบางคนเข้าใจว่าเราพกเครื่องช็อตไฟฟ้าใส่กระเป๋าไป ใส่เป้ไปออกนอกบ้านจริงๆมันมันผิดกฎหมาย
ใช่ครับ
นะครับ พี่ตั้นมีข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ไหมฮะ
ครับอ่า อย่างนี้เราอธิบายไอ้ตัวที่พกไปแล้วผิดกฎหมายดีกว่า
ครับ
ถ้าเราสังเกตแต่ละชนิดที่พกไปแล้วผิดกฎหมาย อาวุธปืนไม่ต้องคุย มันชัดเจนเป็นอาวุธแน่นอน
อื
มีดพกที่ผมนำเรียนไปก็เป็นอาวุธโดยสภาพนะครับ ทีนี้มาดูที่ใกล้ตัวมากก็คือสเปรย์พริกไทย
ครับ
ถามว่าในการผลิตสเปรย์พริกไทยมาเพื่อทำมาเพื่ออะไรครับ
อืม
ก็เพื่อจะเป็นการใช้ในการทำร้ายผู้อื่น
อืม
มันก็คืออาวุธโดยสภาพ
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็มาเรื่องของเครื่องช็อตไฟฟ้าทำมาเพื่ออะไรครับ เขาผลิตมาเพื่อป้องกันตัวหรือไปทำร้ายผู้อื่นนั่นแหละ มันก็คืออาวุธโดยสภาพ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าพกพาไปที่สาธารณะก็จะมีความผิดตามกฎหมายแต่ส่วนเรื่องนกหวีด
ครับ
ถ้าเรามาดูนะครับ นกหวีดเนี้ยใช่อาวุธไหมครับ
อืม
โดยสภาพมันไม่ใช่
ครับ
มันไม่ใช่นะครับ แต่มันสามารถที่จะช่วยป้องกันตัวเองได้
เป่าปี๊ดปี๊ดเป็นเครื่องส่งสัญญาณ
เอ่อเรียกคน ใช่ใช่ครับ แล้วก็แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ที่เราเราใช้หรือสเปรย์แอลกอฮอล์ที่ล้างมือเนี่ยแหละ
อ๋อฮะ
แต่ถ้าเราเอามาฉีดใส่ตาคนเนี่ย หรือคนร้ายที่จะเข้ามาประทุษร้ายต่อเราเนี่ย มันก็เป็นอาวุธได้
ครับ
พอฉีดเข้าตาปั๊บมันก็ถือทำให้หยุดคนร้ายเนี่ยที่จะเข้ามาจู่โจมเราก็สามารถหนีหรือเอาตัวรอดได้
ครับ
แต่โดยสภาพของมันเองเนี่ยไม่ใช่อาวุธไง
ใช่
สร้างมาเพื่อเป็นเจลล้างมือเป็นแอลกอฮอล์ล้างมือ
ฆ่าเชื้อโรค
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
อันนี้ถึงถึงพกพาได้
ฮะ
อย่างมีดคัตเตอร์โดยสภาพมันไม่ใช่อาวุธ มันคือมีดที่เอาไว้ใช้ตัดกระดาษ
อืม
นะครับ มันเลยไม่มีความผิดไงครับ
ครับ
นะครับ
อ๋อ อันนี้พี่ตั้นเนี่ยอธิบายให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
นะครับ อันไหนที่เป็นอาวุธโดยสภาพที่มันชัดเจน ปืน มีด ดาบ นี่นะครับ เครื่องช็อตไฟฟ้าแล้วก็รวมไปถึงสเปรย์พริกไทย
ครับ ครับ
นะครับ แต่ว่าอันอื่นอย่างเช่นนกหวีดนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นกรรไกรคัตเตอร์ อันนี้โดยสภาพไม่ใช่อาวุธ
ใช่ครับ
หรือว่าอาจจะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นี่นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นความรู้นะครับที่หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบ
ครับ
นะครับพูดถึงสเปรย์แอลกอฮอล์ก็น่าสนใจนะพี่ตั้นคือส่วนใหญ่ความเข้มข้นมันจะอยู่ที่ประมาณ
ใช่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เราสามารถใช้ฉีดอาจจะเช่นที่ดวงตา
ครับ ใช่ครับ
ก็จะทำให้เขาแสบตาได้
ใช่ครับ ก็ถ้าฉีดก็คือที่ดวงตาได้ผลที่สุด
นะฮะ อ๋อฮะ
ถ้าไปฉีดที่อื่นก็คงจะไม่ไม่สามารถหยุดได้ใช่ครับ
ไม่ได้รู้สึกอะไร นะฮะอ่ะทีนี้เราโฟกัสที่เครื่องช็อตไฟฟ้ากันหน่อยนะครับพี่ตั้น
ครับ
เครื่องช็อตไฟฟ้านะครับ คือต้องบอกว่านะครับค่อนข้างเห็นวางขายอยู่เยอะ
ครับ
ในยุคปัจจุบันอาจจะเป็นช่องทางออนไลน์ที่มีการขายกันในแพลตฟอร์มต่างๆ พอหลายคนเห็นก็ไปสั่งซื้อไปกด F มานี่นะครับในส่วนของเครื่องช็อตไฟฟ้า ซึ่งอย่างที่เราเน้นย้ำก็คือนะครับไม่สามารถที่จะพกพาไปในที่สาธารณะได้ เพราะว่ามันผิดกฎหมาย ทีนี้ถามสักนิดนึงทำไมมันถึงผิดกฎหมาย และถ้าแบบนี้จริงๆ ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่มันคับขันเนี่ย
ครับ
เราอยากจะใช้นะครับ คือเราต้องไปขออนุญาตหรืออะไรยังไงไหมฮะ
คือ ในเรื่องของความผิดฐานพกพาเนี่ย มันมีเงื่อนไขว่าต้องไม่มีเหตุอันสมควรด้วยนะ
ครับ
ถึงจะมีความผิดเช่นกรณีที่เราจำเป็นต้องพกพาไป เอ่อเนื่องจากเอาไปใช้ประโยชน์หรือจะพกไปจากบ้านนี้ไปอีกบ้านหนึ่งไปเก็บอีกที่หนึ่งอันนี้เขาเรียกว่ามีเหตุอันสมควร
อื
มันก็จะไม่มีความผิดไม่ใช่ทุกกรณีที่เราพกติดตัวแล้วจะเป็นความผิดหมด
ม ครับ
ต้องดูว่าเหตุที่เราต้องเอาเอาติดตัวไปเนี่ยเอาไปเพื่ออะไร อ่ะสมมุติว่าเราเราเราจำเป็นต้องพกพาไปเนื่องจากสถานที่ที่เราไปเนี่ยมันมันมีอันตรายจริงอย่างเช่นผู้หญิงคนเดียวหรือที่เปลี่ยว นะครับผมมองเลยว่าถ้าเจ้าที่ตำรวจตรวจพบก็คงไม่ทำอะไรเพราะสถานที่เหล่านั้นเนี่ยมันคือเรียกว่ามีสภาพอันที่ควรให้พกได้
ครับ
เขาเรียกมีเหตุอันสมควรที่จะพกก็จะไม่มีความผิดฐานพกพาอาวุธไปในในที่สาธารณะได้
ฮะ อ๋อฮะ
ครับ
นะครับคือโดยปกติเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างควบคุม
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีครอบครองนะครับจริงๆในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าอ่ะขออภัยครับเครื่องช็อตไฟฟ้า
ครับ ครับ ครับ
เราสามารถไปหาซื้อได้จากที่ไหนไหมฮะพี่ตั้น
คือจริงๆแล้วไอ้ตัวตัวคนขายเองเนี่ยเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่เอามาขาย
อืมก็ผิดกฎหมาย
นะใช่ครับจะถ้าจะขายเนี่ยถือว่ามันเป็นยุทธภัณฑ์ไงเป็นยุทธภัณฑ์คุณต้องต้องเปิดขออนุญาตเหมือนกับเปิดร้านขายอาวุธปืนนั่นแหละเพราะนั้นก็ต้องต้องขออนุญาตต่อกรมการปกครองให้ถูกต้อง
อืม
ว่าเราจะเปิดขายยุทธภัณฑ์ที่เป็นอาวุธนะแล้ว แล้วก็ทำให้ถูกต้องนะมันก็สามารถขายได้แต่ที่เราเห็นกันในท้องตลาดส่วนใหญ่ก็จะตลาดมืดอ่ะคือเปิดแอบกันขายกันทั่วไปครับ
ครับ อืม
ครับ
แอบขายคนซื้อก็ต้องแอบพก
ใช่ครับ
นะครับมีเหตุจำเป็นก็จะหยิบขึ้นมาใช้แต่ไม่แน่ใจว่าพอหยิบขึ้นมาใช้ปุ๊บเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาจะมาสืบสวนในส่วนนี้ไหมครับว่าเอ๊ะเอามาได้ยังไงสำหรับเครื่องช็อตไฟฟ้าหลังจากที่เกิดเหตุแล้วอย่างเงี้ยฮะ
ครับ คือส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องมันจะเกิดต่อเมื่อมันมีคดีเกิดขึ้นแล้วคดีอื่นนะคดีหลักเช่นมีการชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์หรือทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นคดีคดีหลักเลยมาพิจารณาเรื่องมูลเหตุทำให้เกิดคดีหลักเช่นมีการทำร้ายโดยใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าแบบนี้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เราพกติดตัวไป
อืม
นะครับแล้วถูกอย่างเช่นผู้หญิงเนี่ยพกติดตัวไปแล้วถูกผู้ชายมาจะทำอนาจารตัวเองป้องกันเนี่ย เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาคงไม่มาดูหรอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์พก
อืม
เนื่อว่าแต่เขาดูว่าสิ่งที่คุณทำไปเนี่ยมันป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายไหมถ้าเกิดไม่ไม่มีอาวุธตรงนี้มาผู้หญิงก็อาจจะถูกทำร้ายที่มันรุนแรงมากกว่านั้น
ครับ
นะครับ ก็คงตรงนี้จะไม่ดูหรอกครับว่า
อืมอืม
ว่า คนผู้เสียหายเองก็มีความผิดนะฐานพกพาอาวุธนะครับแต่
ครับ
ทำไมถึงไม่ผิดเพราะผมบอกแล้วว่าแสดงว่ากรณีนี้มันมีเหตุอันสมควรไง
ครับ
จริงป่ะเพราะโดนโดนลวนลามโดนอนาจาร แล้วตัวเองเอาอาวุธที่พกมาใช้ป้องกันจะบอกว่าตัวเองมีความผิดฐานพกได้ไหมไม่ได้เพราะมันมีเหตุอันสมควร
ครับ สมเหตุสมผล
ใช่ครับ
นะครับ ก็คือมีเหตุอันสมควรจึงจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ในการป้องกันตัวหยิบขึ้นมาใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะดูตรงนี้เป็นหลักนั่นเองนี่นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ แต่ถ้าพกไปใช้กระทำความผิด
อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้ไม่มีเหตุอันสมควร
ครับ
จะอ้างอ้างว่ามีสิทธิ์พกได้เพราะมีเหตุอันสมควรไม่ได้แล้ว
ฮะ
คุณเอาไปใช้ทำร้ายผู้อื่นไปกระทำผิดแสดงไม่มีเหตุสมควรจะมีความผิดฐานพาอาวุธด้วยในในตัว บวกกับความผิดหลักที่ไปกระทำ
อืม ครับ นะฮะพี่ตั้นพูดถึงความผิดสักนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับถ้าสมมุติเนี่ยเราเอานำมาใช้แล้วก็เอาไปใช้ในการก่อเหตุนะครับก็คืออย่างเช่นเอาไปจี้เลยเครื่องช็อตไฟฟ้า
ครับ ครับ
ทำให้เขาเนี่ยอาจจะแบบว่าสลบนะครับหรืออาจจะถึงแก่ชีวิตถ้าเกิดว่ากระแสไฟมันค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ
นี่นะครับมีความผิดยังไงบ้างฮะ
คือก็คืออย่างที่หนึ่งเลยก็คือทำร้ายร่างกายแน่นอนละ แต่ต้องดูต่อว่าผลของการทำร้ายเนี่ย มันส่งผลให้เกิดความเสียหายมากน้อยเพียงใดกับผู้เสียหาย
ครับ
เช่นถ้าเกิดถึงขั้นสลบเนี่ยก็อาจจะต้องถึงขั้น ทำร้ายร่างกายผู้อื่นถึงอันตรายสาหัส
ครับ
นะครับหรือถ้าเกิดว่าคือความแรงของกระแสไฟฟ้าไม่แรงมากอาจจะบาดเจ็บธรรมดาหรือไม่บาดเจ็บเลยก
อืม
็ถือว่าทำร้ายร่างกายไม่เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายก็โทษ
ครับ
ลหุโทษแต่ถ้าบาดเจ็บอาจจะต้องไปรักษาตัวในโรงพยาบาลด้วย ก็คือทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กาย
ครับ
ครับ
อ่ะนี่ก็เป็นนะครับความผิดในเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนี่นะครับคุยมาถึงช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ายังมีอีกหลายประเด็นที่ค้างคาอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าน่าสนใจอย่างมากแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนี่นะครับไปดูเรื่องของกฎหมายแปลกรอบโลกกันก่อนนะครับคุณผู้ชมนะครับเรื่องของกฎหมายแปลกรอบโลกในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการสนทนาหรือว่าการพูดคุยกันถ้าพูดถึงเรื่องของการสนทนาแน่นอนนะครับว่าเป็นวิธีการสื่อสารนะครับที่มีประสิทธิภาพรวดเร็วนะครับอาจจะสื่อสารพูดคุยกันตั้งแต่สองคนหรือมากกว่าสองคนขึ้นไปก็ได้เช่นเดียวกันแต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเขาบอกว่าห้ามพบปะพูดคุยกับเพศตรงข้ามในที่สาธารณะคือเขามีกฎนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าจะใช้ในการป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องผิดศีลธรรมต่างๆเกิดขึ้นเนื่องจากว่าที่ประเทศซาอุดิอาระเบียก็ต้องบอกนะครับว่าเรื่องของศาสนาเนี่ยเขาเคร่งกันมากๆเลยทีเดียวก็คืออย่างเช่นฝ่ายหญิงเนี่ยห้ามจับมือกับผู้ชายในที่สาธารณะนะครับหรือว่าอาจจะไปพูดคุยในลักษณะที่มันหมิ่นเหม่นะครับมันก็ถือว่ามีความผิดเช่นเดียวกันต่างชาติก็ไม่เว้นนะครับก็ต้องโดนจับกุมด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนรายละเอียดในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามในช่วงของกฎหมายแปลกรอบโลกกันครับ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the world
การสนทนาเป็นการส่งสารและรับสารที่ง่ายที่สุด ทำได้รวดเร็วที่สุด เพราะมนุษย์เราต้องพบปะพูดคุยกับผู้อื่น เพื่อปรึกษาหารือ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิด หรือประสบการณ์ เพื่อความสนุกสนาน ผ่อนคลายความเครียด การสนทนาเป็นกิจกรรมระหว่างบุคคลสองคนหรือมากกว่านั้น กิจกรรมนี้เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง ผู้ที่มีศิลปะในการสนทนา ย่อมเป็นผู้ที่มีเสน่ห์ในตัวเอง มีคนอยากคบหาสมาคม อยากพูดคุยติดต่อด้วย ถึงแม้ว่าการสนทนาจะเป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติของคนทั่วไปไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัวอย่างที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ผู้ที่สนทนาก็ควรจะใช้ไหวพริบของตนพิจารณาว่าควรจะพูดอย่างไร สนทนาอย่างไร การสนทนานั้นไม่ได้หมายถึงการพูดเท่านั้น แต่หมายถึงการฟังด้วย ผู้สนทนาที่ดีไม่ใช่ผู้ที่พูดเป็นอย่างเดียว แต่ต้องฟังเป็นด้วย คือตั้งใจฟัง ยอมรับฟังผู้อื่นได้ แต่รู้ไหมคะว่าประเทศซาอุดีอาระเบียห้ามพบปะพูดคุยกับเพศตรงข้ามต่อหน้าคนอื่น ซาอุดีอาระเบียคนที่นั่นเคร่งศาสนากันมาก เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องผิดศีลธรรมต่างๆ จึงมีกฎหมายห้ามผู้หญิงจับมือทักทายผู้ชายอื่นที่ไม่ใช่สามีของตนต่อหน้าสาธารณชน คนต่างชาติก็ไม่เว้นต้องโดนจับกุมด้วยเหมือนกัน
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
กลับมาในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมเรามาคุยกันต่อเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในการป้องกันตัว เมื่อสักครู่นี้เราค้างกันที่เรื่องของเครื่องช็อตไฟฟ้า เรามาคุยกันต่อนะครับเครื่องช็อตไฟฟ้าเนี่ยนะครับเห็นว่าเรื่องของกระแสไฟฟ้านะครับหรือว่าแอมป์มิลลิแอมและก็รวมไปถึงโวลต์มีหลายขนาดเลยนะฮะพี่ตั้น
ครับ
แน่นอนว่านะครับคือแต่ละแอมป์หรือว่าแต่ละมิลลิแอมเนี่ยมันก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อคนที่ถูกช็อตแตกต่างกันออกไปนี่นะครับเดี๋ยวให้พี่ตั้นอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับความรุนแรงของเขา
ครับ ครับคือ คือบางคนเอ่อบางท่านเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดว่า ความรุนแรงของเครื่องช็อตไฟฟ้าเนี่ยเกิดจากความแตกต่างของกระแสไฟฟ้าที่เรียกว่าโวลต์นะครับแต่จริงๆแล้วความรุนแรงไม่ได้เกิดจากเอ่อเอ่อไฟ
ฮะ
สี่อะไรนะร้อยโวลต์กับแปดสิบโวลต์ตรงนั้นไม่ได้เกิดความที่ความรุนแรงที่แตกต่างกันแต่จริงๆมันเกิดจากปริมาณกระแสไฟฟ้าที่บรรจุเข้าไป
ครับ
เป็นมิลลิแอมป์นะครับถ้าแอมป์มากนั่นแหละคือความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นต่อร่างกายนะครับถ้าแอมป์น้อยความรุนแรงก็จะน้อยด้วย
อืม ครับ ครับ
ครับ
นี่นะฮะคือในส่วนของโวลต์นะฮะก็คือความต่างศักย์
ครับ
ใช่ไหมฮะส่วนแอมป์นี่นะครับก็คือเหมือนเป็นปริมาณของกระแสไฟฟ้าที่มันวิ่งผ่านผมยกตัวอย่างสักนิดนึงนะครับพี่ตั้นในส่วนของนะฮะมิลลิแอมป์อย่างเช่น
ครับ
สองถึงแปด มิลลิแอมป์เนี่ยเขาบอกว่าจะมีผลกระทบต่อระบบประสาทเจ็บปวดอย่างรุนแรงนะครับเกิดอาการช็อกที่นะครับไม่ถึงขั้นอันตรายมากนักนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสูงกว่านั้นอย่างเช่น แปดถึงยี่สิบ มิลลิแอมป์เนี่ยก็จะทำให้เกิดกล้ามเนื้อฉีกขึ้นทันทีส่วน ยี่สิบถึงห้าสิบ มิลลิแอมป์ทำให้เสียชีวิตได้ในเวลาเพียง สองถึงสาม นาทีเพราะฉะนั้นนะครับคนที่ถูกช็อตด้วยเครื่องช็อตไฟฟ้า นะฮะก็ค่อนข้างรุนแรงอยู่เหมือนกันถ้าได้ได้รับการช็อตปุ๊บนี่นะครับอาจจะต้องได้รับการปฐมพยาบาลแบบทันท่วงทีเลยทีเดียว
ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
นี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนี่นะครับมาคุยกันต่อนะครับนอกเหนือจากตัวเครื่องช็อตไฟฟ้ากันแล้วนี่นะครับมีอีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของสเปรย์พริกไทยนี่ครับสเปรย์พริกไทยก็คือแน่นอนมันอัดอยู่ในนะฮะตัว
ครับ
หลอดหรือว่าตัวอุปกรณ์
ครับ
นะครับเวเวลาที่นำมาใช้ก็คือยกขึ้นมาแล้วก็ฉีดไปที่บริเวณคนร้ายพูดถึงสเปรย์พริกไทยหน่อยนะฮะพี่ตั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ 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 คือสเปรย์พริกไทยเนี่ยโดยสภาพที่ผู้ผลิตผลิตขึ้นมาเนี่ยก็ผลิตขึ้นมาเพื่อทำอันตรายต่อมนุษย์นะครับเป็นหลักเลยแสดงแสดงว่าตัวของสเปรย์พริกไทยเองเนี่ยก็คือ เป็นอาวุธโดยสภาพ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเวลาที่จะมันใช้เนี่ยมันก็ต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ต้องมีเหตุอันสมควรที่จะนำไปใช้ได้ด้วยนะครับไปใช้พร่ำเพรื่อเนี่ยมันก็เกิดอันตรายต่อบุคคลนะครับถ้าปริมาณที่ใช้เช่นฉีดไปในตาเนี่ยถ้ามันรุนแรงมากมันก็มีผลกระทบต่อดวงตาแน่นอน
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น จึงมีการนิยมที่จะพกตัวใหญ่ผู้หญิงนะก็จะพกผู้ชายก็คงจะไม่พกหรอก
ครับ
นะครับจะเป็นผู้หญิงที่จะพกติดตัวไว้นะครับแต่ก็ต้องดูว่าการพกนั้นนะนะครับมีความเหมาะสมไหมแล้วก็ การเดินทางของเขานะมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการทำร้ายประทุษร้ายต่อร่างกายกันหรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับครับ
ครับเพราะว่ามันก็ผิดกฎหมายเหมือนกัน
ใช่ครับ
ห้ามพกพาในที่สาธารณะเช่นเดียวกับเครื่องช็อตไฟฟ้าแต่ว่าปกติเรามักจะเห็นภาพอย่างเช่นในโฆษณาในละครในซีรีส์ภาพยนตร์นะครับเวลาที่ผู้หญิงไปอยู่ในจุดเสี่ยงภัยคนร้ายอาจจะเข้ามาลวนลามมาลักทรัพย์แล้วก็จะมีการหยิบเอาสเปรย์นะครับพริกไทยขึ้นมาพ่น
ครับ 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 ครับ
นี่นะครับก็ จุดที่พ่นก็คือต้องพ่นไปที่ดวงตา
ครับ
นี่นะครับผมไม่แน่ใจว่านะครับในส่วนของราคาตัวสเปรย์พริกไทยเนี่ยเรทราคาพี่ตั้นพอจะทราบไหมครับมันราคาประมาณเท่าไหร่
ครับ คือคือตัวราคาเองก็ คือผมว่าไม่ไม่น่าจะแพงไม่ถึงหลักพันน่าจะเป็นหลักร้อย
ครับ
นะครับแต่ทีนี้ว่าตัวสเปรย์พริกไทยเองเนี่ยความอันตรายหรือการหยุดยั้งตัวคนร้ายเองเนี่ยไม่ได้รุนแรงมากนะครับบางครั้งก็อาจจะเป็นอันตรายต่อผู้พกด้วยซ้ำไปโดยโดยสภาพแล้วอย่างเช่นผู้หญิงเนี่ยบางทีพกเครื่องช็อตไฟฟ้าหรือสเปรย์พริกไทยแต่ถ้าเกิดหยุดยั้งคนร้ายไม่อยู่เนี่ย
ครับ
อาวุธเหล่านี้เนี่ยมันก็จะกลับมาทำร้ายตัวเขาเองด้วยนะครับบางครั้งที่เกิดคดีเกิดขึ้นก็มีนะครับเพราะฉะนั้นการใช้เนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวังแล้วมีต้องมีความชำนาญด้วยที่จะเอาตัวรอดจะกลายเป็นอาวุธที่มาทำร้ายตัวเองด้วยซ้ำไปนะครับต้องระมัดระวัง
ครับ อืม ครับอันนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าคือบางทีเนี่ยอันนี้เป็นข้อควรระวังในการใช้เพราะว่ามันเหมือนเป็นเหรียญสองด้านนะครับคือบางทีเราตั้งใจที่จะนำไปใช้เป็นอุปกรณ์ในการป้องกันตัวแต่พอไปถึงหน้างาน
ครับ ครับ ครับ
อย่างเช่นเครื่องช็อตไฟฟ้าคือมันเป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้แบบระยะประชิด
ใช่ครับ
อาจจะถูกโจรเนี่ยแย่ง
แย่งได้ใช่ครับ
แย่งกลับมาแล้วก็ช็อตมาที่เรา
ครับ
นะครับอันนี้มีมีคำแนะนำในการใช้ไหมครับไม่ให้ถูกแย่งหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือจริงๆอ่ะถ้าเรา เราเจอคนร้ายที่ ที่เขาเขามีอาวุธที่รุนแรงกว่านะ พวกนี้มันอาจจะทำอะไรหรือถ้าคนร้ายไม่ได้มาคนเดียวเนี่ย
ครับ
มันก็อาจจะอันตรายต่อตัวเขาเองถ้าเอามาแสดงนะเพราะเราไม่สามารถที่จะใช้เครื่องช็อตเนี่ย ไปทำร้ายคนร้ายที่มามากกว่าหนึ่งคนได้แน่นอนในเวลาเดียวกัน
ครับ
และถ้าเขารู้ว่าเขาเรามีอาวุธประเภทนี้อยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะป้องกันตัวซึ่งจะเข้าไม่ถึงตัวเขาและด้วยสรีระร่างกายเนี่ยผู้หญิงยังไงก็สู้ร่างกายผู้ชายไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
เพราะนั้นก็คิดให้ดีก่อนแล้วก็ วิธีการเอาตัวรอดมันก็มีวิธีการอื่นอีกโดยที่เราไม่จำเป็นต้องต่อสู้
อืม
ก็อาจจะหนีนะครับหรือให้คนช่วยนะครับหรือไปในที่ที่ป้องกันก่อนเลยอย่าไปในที่ที่มันอันตรายที่มันเสี่ยงใช่ครับ
เปลี่ยว นะครับอันนี้ก็สามารถป้องกันตัวเองได้ในเบื้องต้น
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะพี่ตั้นนะครับ คือเรื่องของการพกอุปกรณ์ในการป้องกันตัวอีกด้านหนึ่ง เห็นเขาบอกว่ามีผลต่อทางจิตวิทยาด้วย ก็คือบางทีมันสามารถที่จะสร้างความหวาดกลัวให้กับคนร้าย
ครับ ครับ
ที่จะเข้ามาทำร้ายเราพอเห็นเราชูเครื่องช็อตไฟฟ้าปุ๊บ
ครับ
ชูอาจจะเป็นกรรไกรคัตเตอร์ขึ้นมาปุ๊บเขาอาจจะหวาดกลัว
ครับ
ตรงนี้มันมีผลมากน้อยขนาดไหนฮะ
เอ่อมันมีผลกับคนที่เป็นคนร้ายหรือคนที่จะมากระทำร้ายเราอ่ะ แบ่งแบ่งกลุ่มเป็นว่าคนที่ธรรมดาดีกว่า
ครับ
คนธรรมดาหรือมีปากเสียงธรรมดาไม่ได้มีมูลเหตุจูงใจที่มันรุนแรงเนี่ยเขาก็อาจจะหยุดยั้งหยุดยั้งเขาได้ แต่ถ้าเขามีมูลเหตุจูงใจที่มันรุนแรงเรื่องอื่นที่มันซับซ้อนหรือเจตนาเขาเนี่ยมันมากกว่าที่
อืม
ที่ สิ่งที่เรามีอาวุธมันคือเรียกว่าเปรียบเทียบกันอะอาวุธที่เรามีเนี่ยมันมันนิดหน่อยแต่เขาต้องการมากกว่านั้น
ครับ ครับ
นะครับเช่นต้องการชิงทรัพย์ แต่เรามีเอ่ออาวุธสเปรย์พริกไทยแต่เขามีปืนเนี้ย มันก็ไม่ balance กัน เพราะถ้าไม่ balance กันปั๊บเขาก็ไม่ได้สนใจตรงนั้นนะครับ
อืม
และเขาก็จะเดินต่อและสุดท้ายความรุนแรงก็อาจจะเกิดขึ้นมากกว่าที่เราคิดก็ได้
อืมครับ
ครับ
คือพูดถึงอุปกรณ์ทั้งเครื่องช็อตไฟฟ้าเอ่ย สเปรย์พริกไทยเอ่ย ไม่แน่ใจว่าพี่ตั้นเนี่ยเคยมีการทดสอบ
ครับ
อย่างเช่นทดสอบกับตัวเองหรือเปล่าหรือเคยไปอยู่ในห้องการอบรม
ครับ
แล้วก็ดูว่าเวลาที่ช็อตไปแล้วเนี่ย คือมันรุนแรงขนาดไหนนะครับ อันนี้พอที่จะฉายภาพให้คุณผู้ชมได้ทราบไหมฮะ
คือคือถ้าเรามองเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยถ้าได้ทำได้ทำถูกต้องตามหลักการแล้วก็ เครื่องที่เราเรามีไว้ในครอบครองเนี่ยมีปริมาณของแอมป์เนี่ยสามารถหยุดยั้งได้เนี่ยก็สามารถที่จะมีประสิทธิภาพพอที่จะระงับยับยั้งคนร้ายได้เลย
ครับ
ถ้าใช้ได้ถูกวิธีแล้วก็ จุดที่เหมาะสม ไอ้เครื่องช็อตไฟฟ้านี่ไม่ใช่ว่าเราจะไปช็อตได้ทั้งทั่วร่างกายนะ
ฮะ
มันต้องจุดสำคัญของร่างกายด้วย โดยเฉพาะถ้าจะจี้ไปเนี่ยต้องจี้จุดสำคัญเช่นหนึ่งบริเวณหัวใจ เพื่อหยุดยั้งหรือที่หูศีรษะ
อ๋อ
เพื่อทำให้สมองหยุดการสั่งการชั่วคราวใช่ครับขมับเนี่ยลักษณะอย่างนี้แต่ถ้าไปจี้ที่ขาที่อะไรเนี่ยไม่มีผลกับเขาฉะนั้นความรุนแรงก็จะเกิดขึ้นกับกับผู้เสียหายเองด้วยซ้ำไป
ขมับ อ๋อ ฮะ
ครับ
อันนี้ก็ต้องศึกษาด้วยนะครับคือบางทีบางคนอาจจะตกใจไม่ทันคิดนะฮะไปจี้ที่แขนไปจี้ที่ขาหรือบริเวณลำตัวบางทีอาจจะไม่ค่อยได้ผล
ครับ ครับ แขน ครับ ไม่ได้ผลครับ
ต้องจี้ที่จุดยุทธศาสตร์อย่างที่พี่ตั้นบอกไม่ว่าจะเป็นที่หัวใจ
ครับ ใช่
นะครับขมับเห็นว่ามีจุดท้ายทอยด้วย
ใช่ครับ ใช่ทอยด้วยใช่ครับ
สันหลังด้วยใช่ไหมฮะ
ไอ้ท้ายทอยเราจะมีเขาเรียกว่าประสาทประสาทส่วนกลางอะ ตรงนี้ถ้ามันไปจี้มันก็คือประสาทส่วนกลางจะหยุดทำงานชั่วคราวเพราะนั้นร่างกายเขาก็จะนิ่งไงมันก็บล็อกไว้ชั่วคราวจนกว่าร่างกายจะฟื้นกลับมาเพราะฉะนั้นผู้เสียหายเองก็จะหลบหนีได้ทันแล้ว
อืม นะฮะ
นะครับเราเราอุปกรณ์พวกนี้เราไม่ได้มีไว้เพื่อทำร้ายเพื่อหยุดเขาให้อยู่แบบถาวรนะครับหยุดชั่วคราวเพื่อเราจะเอาตัวรอดเฉยๆ
ครับ
นะครับหลักการมีเท่านั้นเอง
ครับแล้วก็นอกเหนือจากเราจะพกอุปกรณ์ในการป้องกันตัวนะครับเพื่อที่จะใช้ป้องกันโจรในเบื้องต้นแล้วนะครับในอีกด้านหนึ่งเราอาจจะเขาเรียกว่าไปเรียนทักษะต่างๆเสริมเพิ่มเติมก็ได้
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทควันโดนะครับหรืออาจจะเป็นมวยไทย
ครับ
นะครับเป็นศิลปะในการป้องกันตัวนะครับเวลาที่เราไปเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เป็นสถานการณ์คับขันสถานการณ์ฉุกเฉินก็จำเป็นที่จะต้องงัดเอานะฮะทักษะที่เรามีอยู่นะครับนำมาใช้ในช่วงเวลานั้นแต่ถ้าเกิดว่าใช้แล้วเนี่ยนะครับยังไม่สามารถที่จะป้องกันได้ก็อาจจะเขาเรียกว่าใช้ตัวช่วยก็คือเป็นอุปกรณ์
ใช่ครับ
อีกทางหนึ่ง
ครับ
นี่นะครับเรื่องของการเรียนละฮะทักษะในการป้องกันตัวนี่นะครับคือตรงนี้เนี่ยเท่าที่ผ่านมาคดีแต่ละคดีนะครับคือคนไทยโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยมีการเรียนมากน้อยแค่ไหนไหมฮะ
ครับ ครับ คือก็มีนะมีในกลุ่มย่อยในการเรียนทักษะต่างๆก็จะมีในกลุ่มย่อยแต่แต่ส่วนใหญ่ก็ยังไม่มีการที่จะมีทักษะในเรื่องนี้มาก
ครับ ครับ
นะครับก็จะมีเรียนในระดับมัธยมอะไรเงี้ยมีปูพื้นฐานแต่ถ้าเรียนรู้แล้วเราไม่มีการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเนี่ยความชำนาญในด้านต่างๆมันก็จะไม่เกิดเพราะฉะนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็เมื่อมีการฝึกฝนนะครับแล้วก็ปฏิบัติบ่อยๆ
คุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้ที่เราพูดคุยกันนี่นะครับก็เรียกว่านะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเชื่อว่าวันนี้น่าจะทำให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับได้รับความรู้เรื่องของอุปกรณ์ในการป้องกันตัวจริงๆแล้วเรื่องของอุปกรณ์ในการป้องกันตัวนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่เราพูดมาเท่านั้นแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะ นำเอาอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในบ้านของเรา อุปกรณ์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน สามารถนำมาประยุกต์ใช้เป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าฝากข้อควรระวังไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ก็คืออุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้เปรียบเสมือนเหรียญมันมีสองด้านนะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะพกพาไปเพื่อที่จะใช้ในการป้องกันตัว แต่ว่าวินาทีนั้นอาจจะถูกคนร้ายนะครับนำอุปกรณ์ของเราแย่งจากของเรานี่นะครับไปใช้ แล้วก็ทำให้เกิดอันตรายกับตัวเราก็ได้เช่นเดียวกัน หรือในระหว่างพกพาก็อาจจะเป็นอันตรายกับบุคคลอื่นก็ได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้ต้องฝากไว้สักนิดหนึ่งนั่นเองครับ และวันนี้นะครับเราต้องขอบพระคุณนะครับสำหรับวิทยากรแขกรับเชิญประจำรายการของเรา พันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยม รองผู้บังคับการกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลาง กองบัญชาการศึกษาหรือว่าพี่ตั้นนะครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับพี่ตั้นครับ
ครับ
ส่วนในเทปหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรนั้นคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ วันนี้หมดเวลาของรายการกฎหมายน่ารู้ Law Around เรียบร้อยแล้วนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ผมนันทวัฒน์และก็พี่ตั้นต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ